ก็นะครับความสวยงามของปราสาท นี่ก็น่าจะเป็นฐานของพระพุทธรูปนะครับ ตอนนี้ใกล้เวลาจะปิดนะครับ จะปิดประมาณบ่าย 3นะครับบ่าย 3นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะ เชิญลงนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยลงแล้ว